มาอยู่ที่คลิปต่อแล้วกันเพราะผมเนี่ย คลิปหนึ่งผมจะทำต่อสองคลิปเลยแล้วกันเพราะว่า นั่นแหละ เพราะว่าเวลามันไม่พอนะครับทุกคนอ๋อฮะ ว่าจะทำอะไรอีกดีไหม ปึ๊บ มิ่งทำให้หมดเลย อืมทำสติ๊กแล้วกันติ๊ก ติ๊ก นี่สติ๊ก ครับอะไรได้บ้าง ปึ๊บ อันนี้หนึ่งอันอันนี้อันนี้ปุ๊บ เผื่อมันจะใช้อันนี้มั่งแหละมั้ง
ความทรงจำดีๆเสมอ
ใช่นี้เปล่าวะ นี่อันนี้อันนี้ถูก
ความทรงจำมีค่า ขอบคุณที่ทำให้ผมมีวันนี้
โอเค
ขอบคุณนะครับแม่
เอ๊ะมันค้าไปอีกไหม
ไม่เคยเปลี่ยน
ไม่น่า อืมไหนละนี่ไง
สามสิบห้า ปีแจกทองคำหนัก สามสิบ
โอเค ก็ขุดตอบเลยเจ้าวัว กินอาหารเปล่า กินไปเลย พอแล้วมั้ง โอเค ปุ๊บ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 ไม้ไม้ไม้ไหนไม้วะ ที่ขุดไม้ โอเคแล้วก็ขุดเลย ปุ๊บ ดิน ปุ๊บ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 ไม้อีกแล้ว ก็ขุดตอบเลย ไม้ซ้ำ เอากูใจอะไรขุด โอเคนี่ที่ขุด นี่แตงโม วัวอย่าตกนะ มานี่ก่อนลูก เออ โอเคใช้ควานขุด ก็ผมเล่นเออนิดนึงใช่กูเล่นเออ เฮ้ยลามวู้ กว่าจะลามอีก สวัสดีวัว มาเล่นหัวใจทำไมนะ แล้วแมวก็ร้องเหลือเกินเหรอ
อืม
ดิน ขุดขุดขุด ขุด
คือบางคนบอกว่าอ่ะตอนนี้ผับยังเปิดไม่ได้แต่ถ้าเป็นร้านอาหารทั่วๆไปเนี่ยอ่ะก็เปิดได้ตามปกติเราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่ถ่ายเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยมันเป็นผับหรือว่าเป็นร้านอาหารกันแน่คือใครรู้ช่วยบอกหน่อยได้ไหมอ่ะคือบางคนเนี่ยอาจจะไปเที่ยวแล้วเคยเห็นว่าเออที่เนี่ยมันคือที่ไหนอ่ะ
ขุด ขุดไอ้กี่วิแล้วเฮ้ยกี่นาทีแล้วโอเคนี่ ขุดต่อ ขุด ดินดินดิน เอาบ๊อบบ๊อบบ๊อบ เมื่อไหร่จะเจอหินเนี่ย
อยากรู้เลยอยากรู้
ใช่เราก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่ามุมมันแบบค่อนข้างที่จะแคบมากเลยอาจจะเป็นร้านอาหารก็ได้มั้ง
ทำไมเจอหินช้าชะมัด วันบล็อก
เออเพราะร้านอาหารผมก็เห็นทั่วๆไปนะเขาก็เปิดแล้วก็
โอ้ย จะขุดทำไม
เอากันได้ตามปกติแล้วเพียงแต่ว่าจำกัดเวลาอยู่เท่านั้นเองนะ
ดิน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 
ค่ะ
ขุดที่ขุด
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะจำได้ไหมหนุ่มคนหนึ่งที่ชอบพิสูจน์ความลี้ลับอ่ะนะความอาถรรพ์อะไรต่างๆนะครับที่ได้ฉายา
บึ๊บ ขุดตัว
ขุนช้างสัมผัสวิญญาณ
ค่ะ
ลุงลบอินทรมาพันธ์นะคุณผู้ชมล่าสุดไปพิสูจน์ความเฮี้ยนของเสาไฟฟ้าอยู่ต้นหนึ่งเขาบอกว่าเคยมีคนขับรถมาชนตายตรงนี้
ปึ๊บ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  ขุด สวย
อืม
นะฮะเนี่ยฮะคือลบอินทรนาคำฮะ
ก็ ไป
เอาอีกแล้วเหรอที่แกมาเป็นคู่กับอะไรนะนิ้งตวัดวิญญาณคุณเคยใช่ไหม
ยก
แต่วันนี้มาเดี่ยวนะฮะฉายาขุนช้างสุดพิสดารฮะมีความสามารถใช้ถั่วล้านสัมผัสวิญญาณเขาจุดธูปสิบหกดอกแล้วก็เทียนอีกห้าเล่ม
อันเมื่อกี้เราทำอะไรไม่ได้ โอ้ไม้
ทำพิธีเชิญเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ครับพิสูจน์ความ
ปึ๊บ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  อันนี้อันนี้อันนี้
อาถรรพ์ความเฮี้ยนของผีตายโหงที่สิงอยู่ที่เสาไฟฟ้าต้นนี้ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ขุดขุดเอา
อยู่ตรงถนนซอยเนินพระห้า
แตงโมแตงโมแตงโม
เขตเทศบาลเมืองมาบตาพุดจังหวัดระยองกลางดึกที่ผ่านมาเลยครับคุณผู้ชมฮะ
แตงโมอะ ทำไมเราไม่หิวเลยอ่ะ
ไปทำพิธีกันดึกๆแบบนี้เลยคือหลังจากที่รู้ว่า
ทำไมผมไม่หิวอ่ะแล้วอาหารมาทำไมอ่ะ
มีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์จะไปตกหมึกแต่มาประสบอุบัติเหตุตายตรงเสาไฟฟ้าต้นนี้ครับ
เออข้ามไปเลยกันขี้เกียจ
ปรากฏว่าลุงลบเนี่ยไปเจอวิญญาณดวงหนึ่งยืนส่งยิ้มให้ด้วยฮะ หลอนเลยทีเดียวฮะคือหลายๆคนบอกว่าขนลุกเลย หลังจากนั้นครับลุงลบก็ทำพิธีขอเลขเด็ดฮะเจอผีแบบนี้ต้องขอเลขเด็ดหน่อยสิฮะก็เอาเทียนไปปักข้างเสาไฟฟ้าทั้งสี่ต้น
เก็บนะ
แกก็กล้าเนาะ
เก็บของก่อนแล้วกัน
เออนี่แล้วก็เอา เทียนเนี่ยมาหยดน้ำตาเทียนลงในขันที่ว่านี้ครับ
ดีเวเกบอว่ากาวงกัน
เฮ้ยทำไมเอาน้ำตาเทียนมาหยดพักใหญ่มันไม่เห็นตัวเลขขึ้นมาเลยอ่ะแปลกใจเพราะว่า
เอดอเรมีดาเรโนดา โดเรมีดา
หลายๆครั้งเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นน้ำตาเทียนเป็นตัวเลขอะไรต่างๆขึ้นมา
หยดไม่เชี่ยวชาญหรือเปล่า
ไม่ใช่ตัดประเด็นนี้ไป
เออ
ล่าสุดเนี่ยลุงลบเขาไปสื่อสารกับดวงวิญญาณที่ว่านี้ได้ความมาว่า
ชึบ ชึบ ชึบ
ค่ะ
ชึบเก็บแป๊บ
วิญญาณดวงที่ว่านี้ เขาไม่ชอบเรื่องการพนัน
อ๋อ
ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้น
ชึบชึบชึบ
ขอเท่าไหร่ก็ไม่ให้อ่ะไม่ให้เลขอ่ะ
ชึบชึบ
แต่ที่น่าเหลือเชื่อไปกว่านั้นครับระหว่างที่ทำพิธีเนี่ยมีกลุ่มเพื่อนของผู้ตายสองคนก็มาที่จุดเกิดเหตุครับเพื่อมาเตรียมสถานที่เพื่อเท้ามาเชิญดวงวิญญาณเพื่อกลับบ้านเกิดอ่ะ
ประมาณนี้แล้วก็ มา ใส่นี้พวกมันเยอะ
ลุงลบก็เลยพูดคุยกับ
เฮ้ยตรงนู้นลามแล้วน่ะเห็นไหม
เพื่อนของผู้ตายครับเลยรู้ว่าผู้ตายไม่ชอบเล่นการพนันจริงๆนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยที่ทำพิธีขอเลขเด็ด
ไอ้ ไอ้หมูหมู หมู หมู ว่าอาหารได้ไหมเนาะ
แล้วก็ใช้ น้ำตาเทียนเนี่ยหยดลงไปในขันเนี่ยแล้วมันไม่ขึ้นเลขขึ้นมาเนี่ย
พ่อบ่มีแครอท
อ๋อ
อย่าตายนะลูก
ดวงวิญญาณเนี้ยเขาไม่ชอบการพนัน
เดี๋ยวแป๊บนึงไหนวะ
จริงๆนะคะโอ้
ดาบนี่ไง
ก็สัมผัสได้จริงอยู่มั้ง
ก็เป็นเรื่องราวที่มาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเรื่องพนันเนี่ย
ป๊บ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  ขอบใจนะหมู พ่อขอโทษแต่พ่อต้องทำที่ไม่ได้วัว
นี้ อาจจะไม่ชอบอยู่ได้เลย
โอ้โหเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ลุมศพ ไอ้วัว ผสมพันธุ์กันได้แล้วนี่เอ้ยเอาลูกวัวลูกลูกวัว วัว พ่อหาสาวให้ลูกได้แล้วลูก ลูก อ้าว ไม่ ไอ้เหี้ยเอ้ยพ่อหาสาวไม่ได้แล้วลูก แม่งเศร้าต่อไปเลยเออ เออ เออ อยู่ตรงนั้นก่อนนะลูก เหี้ย ขุดตัวแล้วกัน เอาไม้ไม้ไม้ เฮ้ยซ้ำเลย ดินก็เยอะนะอุ้ยเอ้ยนี่ เก็บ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  เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ปุ๊บ ได้กล่องโง่ๆอันหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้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  กล่องโอ้โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บดอกไม้ อันโอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เมื่อไหร่กูจะเจอนั่นสักทีนะ อ่าได้กล่องอีกอันเลย โอเคจำ โอ้ย เอานี่ออกก่อนงั้น ดุกครับ น้ำมูกอะไรไปกู วางนี่เลย แล้วก็ตรงนั้นมันจะหายไปเลย โอเคก็ขุดต่อตรงไหนแหละอันนี้
นี่ประธานาธิบดี
ก็มีอันนี้โชว์เวลไว้ขุด
สวไม่มี ถ้าจะพูดติดปากเราจะสรุปว่า
ขุด ต่อ มือขุดเออ
การแถลงข่าวที่สามสิบเอ็ดพฤษภากับหนึ่งกันยา
ไอ้แกะ ลุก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 หลบหลบหลบนะ
เห็นการไขว้นิ้วไหม
อย่าตายนะ
นิ้วโป้งซ้ายชิดขวาแต่ขวากับซ้าย
มึงอย่าตกไปตายนะ
คนเดียวกันจะไม่มีตรงกลางตรงข้ามมันผิดวิสัย
ยอมเสียไม้นะ ยอมเสียไม้ตัวเองนะเฮ้ยมึงไอ้วัว
หากประธานาธิบดี
มึง ไอ้เหี้ยวัว
ไม่ใช่ประธานาธิบดี
มึง
ก็ถ้าประธานาธิบดี
มึงอย่าทำแกไอ้เหี้ย
ยังเป็นตัวปลอม
โอเคโอเคโอเค
และเป็นคนสั่งถล่มเราแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นเราก็เชื่อใจใครไม่ได้เลยนะสิ
ทำของเพื่อแกะแล้วหนึ่งครับ
มีอยู่คนหนึ่ง
อย่าตายนะแกะ กูเลยโอ้ย
เขาคือเหตุผลที่ดวงดีชื่อโจ
วางผิดบล็อก อย่าตายแต่ดินกูไปด้วยเนี่ย อืม อืม วางไงดี อย่างนี้แล้วกัน ยายเชียร์เชียร์อย่าอย่าวิ่งตกนะอย่าวิ่งตกนะ แกะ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  อย่าวิ่งตกนะ ดันก่อนแล้วกัน ดันอย่า
สวัสดี
มึงเนี่ยโอ้ยเหี้ย อุตส่าห์เสียดินไอ้เหี้ยเอ้ย โถ่เอ้ย หลอบ แม่ง
ฉันยอมซื้อคุกกี้สองกระป๋องเยลลี่หนึ่งกล่อง
เสียดายชิป เลยอ่ะเสียดาย
เอาเลียซะ
ตรงไหนดิน
ในลุงโฮตันฉันจะขอ
ปีขุดต่อ
หุบปากเถอะเบรนด้า
เมื่อไหร่กูจะเจอแกะอีกตัวเด็กโอ้ย
ฉันไม่ได้ชื่อเบรนดา
เข้ามาได้ยังไง ท่านนายพล
อืม
ขอโทษครับ ผมสิบเอกมาวิน ฉันรู้นายเป็นใคร
โอเค
และก็รู้เหตุผลทั้งหมด
นี่ฟู โอเคขุด กี่นาทีแล้วขอ
ไม่ใช่ฉันไม่เชื่อที่นายพูด
อืมจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ประธานาธิบดีตัวปลอม
ผมขอไปหาแกะก่อนแล้วกัน เพราะผมหัวร้อนมากตอนนี้